สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ก็ในวันนี้เนาะเราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวนะคะ พลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเค มาเริ่มกันวันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะใน topic นะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนาะในตอนนี้นะคะ เขาคิดยังไงบ้างนะคะ คิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรามาดูกันพลังงานนะคะของชาวธาตุไฟเนาะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะไพ่ขึ้นพลังงาน 9 เหรียญ ราชินีถือไม้เท้า 3 เหรียญ แล้วก็ The World นะคะ พลังงานขึ้นมาเหมือนกับว่าการที่เรามีเป้าหมาย มี passion ในการใช้ชีวิต มีความสุขในการเป็น way ที่เราเลือกอะ เส้นทางที่เราตัดสินใจนะคะ มนว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายทั้งในเรื่องราวของความรัก ในเรื่องราวของการงาน การเงิน ชีวิตส่วนตัว ครอบครัวนะคะ plan หมดเลย การจะมีการได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ต่างประเทศ การได้มีบ้าน มีรถ อะไรทุกอย่าง มันรู้สึกว่าคุณมีการ planning หรือว่าตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเอาไว้นะคะ ทีนี้เนี่ยทิศทางพลังงานในช่วงเวลานี้มันเหมือนกับจุดที่เป็นการพัฒนาการต่อยอดในรูปแบบเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีเนี้ยมันมองว่าจะมี passion มีจุดที่ต่อติดแล้วก็ไปต่ออะไรแบบเนี้ยในทิศทางที่ควรจะเป็น เรารู้สึกว่ามีโอกาสมีพลังงานนะคะที่จะเกิดขึ้นนะ พลังงานในช่วงเวลานี้ขึ้น 9 เหรียญ 9 เหรียญเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราแบบว่าสามารถที่จะยืนหยัดได้นะคะ แบบว่า happy ได้ มีความสุขได้ อยู่ได้ด้วยตัวของตัวเราเองนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟเนี่ยมันมองว่าคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ independent ได้ ใช้ชีวิตแบบอิสระได้ แบบใช้ชีวิตคนเดียวได้ คือหมายความว่ากินข้าวคนเดียว เดินห้างคนเดียว ทำอะไรคนเดียว ท่องเที่ยว บริหารจัดการชีวิตคนเดียวได้อะ คือบางทีอะ ต่อให้ไม่มีใครเข้ามาช่วยหรือว่า support คุณน่ะมันรู้สึกว่าคุณก็ยืนด้วย ตัวเองได้ประมาณเนี้ยค่ะด้วยลักษณะในตอนนี้เป็นพลังงานที่ขึ้นมาในรูปแบบนี้นะคะเรามองว่าคือคุณเริ่มต้นจากการที่ตัวเองการ ให้ความสุขการวางรากฐานของตัวเองในจุดที่มีความมั่นคงมั่นใจนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญเนี่ยจะเป็นในเรื่องราวของความรัก ที่จะเข้ามาเติมเต็มนะคะความรู้สึกของคุณ เติมเต็มในรูปแบบของการที่มีพลังงานของการที่แบบถ้าเป็นคนที่ใช่เข้ามาแล้วตอบโจทย์ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค เป็นแนวทางเป็นเป้าหมายที่คุณ plan ไว้ เป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้จริงๆนะคะมนว่าก็ มีทิศทางที่จะไปต่อมีทิศทางในรูปแบบนี้ประมาณนี้นะคะมีทิศทางในการที่จะได้ไปต่อกับคุณหรือมาเติมเต็มส่วนที่คุณยังขาดอยู่ประมาณนี้นะคะไพ่ขึ้นพลังงานในรูปแบบการมี passion การ ได้มีการพัฒนาตัวตนพัฒนาตัวเองด้วยนะคะมนว่าหลายๆคนในที่นี้นะ พลังงานเป็นอย่างไรอีกขึ้นมามี เรารู้สึกว่าเป็นพลังงานภาพรวมของคนที่มี passion นะคะบางคนอาจจะประสบความสำเร็จหรือว่ามีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะจะเป็นอย่างไรอีกบ้างนะคะพลังงานของชาวธาตุไฟ ไพ่ขึ้นพลังงาน Justice นะคะมีพลังงาน King of Wands นะคะ4ไม้เท้านะคะแล้วก็มีพลังงาน8ไม้เท้าขึ้นมานะคะ โอกาสในช่วงเวลานี้นะคะมันมองว่าอยู่ในจุดของการต่อยอดก่อร่างสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะหรือคุณอาจจะ planning เกี่ยวกับการวางรากฐานนะเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะมองหาคนที่จะเข้ามาแล้วสามารถที่จะไปกันต่อในทิศทางที่เป็นการ celebrate การวางเป้าหมายความมั่นคงการมั่นหมายการแต่งงานแบบนี้เป็นต้นนะคะมนบอกเลยว่าเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะมีคนที่เขากำลังจะมีการติดต่อสื่อสารนะคะเข้ามาถึงคุณนะมีการ take action มามีการติดต่อมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะคุณน่าจะได้รับข่าวดีหรือว่าข้อความที่คุณรอคอยอยู่นะ พลังงานมีขึ้นพลังงาน King of Wands Passion โอกาสนะคะในความรู้สึก นะคะที่เกิดขึ้นนะแล้วก็มีทิศทางของพลังงานJustice เนาะเป็นเหมือนกับรูปแบบ แนวทางนะคะในทิศทางของการที่มีความแฟร์มีความยุติธรรมในความสัมพันธ์ เกิดขึ้นนะเรารู้สึกว่าจะมีแนวทางของ โอกาสตรงนั้นนะคะที่เกิดขึ้นนะ พลังงานในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นอย่างไรนะคะ พลังงานในช่วงเวลาต่อจากนี้ มันรู้สึกว่าคุณก็มองหาความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์แหละ มีเหตุมีผลสามารถพูดคุยกันได้ แล้วตัวคุณเนี่ยเหมือนว่าโฟกัสกับ passion ความสำเร็จความมั่นคงในชีวิตจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ มาดูซิพลังงานเพิ่มเติมเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้น 2 ไม้เท้านะคะ มีไพ่ Queen of Swords นะคะ Wheel Fortune นะคะ เป็นลักษณะของกงล้อแห่งโชคชะตาเนาะ เรารู้สึกว่าในช่วงเวลานี้น่าจะเป็นจังหวะ เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มีทิศทางของ การที่คุณ น่าจะได้มีจุดที่เป็นพลังงานอะไรบางอย่าง partner นะคะ พลังงานของ 2 ไม้เท้าเนาะ มันต้องบอกว่าเป็นพลังงานในรูปแบบที่เป็นการวางแผนนะคะ เกี่ยวกับคู่ชีวิต เกี่ยวกับคนรักที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ย น่าที่จะต้องเป็นคนแบบไหน เป็นคนลักษณะยังไงนะคะ หรือว่าเขาควรที่จะต้องมีมุมมอง ความคิดทัศนคติอะไรยังไงบ้างนะคะ ลักษณะพลังงานมันว่าคุณมีการตัดสินใจหรือทำอะไรที่มีความเด็ดขาดชัดเจนมากขึ้นในช่วงเวลานี้ แล้วก็เห็นถึงทิศทางการแบบเปลี่ยนแปลง จังหวะช่วงเวลา timing ที่เป็นของคุณแหละ เป็นช่วงเวลาที่เราจะมีความ คิดเยอะเป็นพิเศษนะคะ เรารู้สึกว่าคุณจะพยายามคิดพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยความละเอียดถี่ถ้วนเนาะ เพราะเรากลัวเหมือนกลัวความผิดพลาดสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรอีกเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ก็ขอดูกันหน่อยว่าพลังงานนะของคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่เนี่ยนะ พลังงานเขาเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานขึ้นมามี 7 ถ้วย King of Cups นะคะ พลังงาน 1 ไม้เท้า แล้วก็เป็นพลังงานเด็กถือไม้เท้านะคะ มนว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาน่าจะมี passion นะคะ มีจุดในการที่จะเริ่มต้นกับการทำสิ่งที่เขาวางเป้าหมายเอาไว้ บางคนเป็นในเรื่องของการงาน เรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจการงานอะไรต่างๆ เริ่มต้นในเรื่องราวของการได้ศึกษาได้เรียนรู้นะคะ มนว่าเขามีโอกาสทางความรักเยอะแยะมากมายเลย พลังงานขึ้น 7 ถ้วยนะคะ มีพลังงานของคนที่ เป็นเหมือนกับคนที่มีจิตใจดีอะ มีคน เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ชอบในการ support แล้วก็ รับฟังเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็มนมองว่าเขาเป็นสาย support ในเรื่องของจิตใจนะคะ เป็นคนที่อยากจะให้คำแนะนำปรึกษาได้ แล้วก็มนมองว่า คนคนนี้เขาเป็นคนที่พยายามเข้าอกเข้าใจคนอื่น คือเวลาที่วิเคราะห์ปัญหาหรือทำอะไรอะ คือมองในมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ มนขอดูหน่อยความรู้สึกของเขานะคะ ตาม topic เลยนะ ที่รู้สึกต่อชาวธาตุไฟอะค่ะ เมษสิงห์ธนูที่เข้ามารับชมคลิปนี้ในเวลานี้นะคะ เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นพลังงานอัศวินถือไม้เท้านะคะ มีพลังงาน3ถ้วย Seven of Wands นะคะ มีพลังงาน10ดาบนะคะ แล้วก็เป็นพลังงาน4ดาบขึ้นมานะคะ โอกาสในช่วงเวลานี้นะคะ อยู่ในจุดของการพยายามนะคะ กับการที่จะ พยายามไปกับความสัมพันธ์นี้เนาะ อยู่ในจุดที่มันเหมือนกับ มีทิศทางของความ ได้ฟื้นฟูได้ healing อะไรความรู้สึกบางอย่าง คือรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นกัน มีในเรื่องราวความหนักความหน่วงอะค่ะในความสัมพันธ์ความผิดหวังความเสียใจ อะไรที่รู้สึกว่าผิดจากที่เราคาดหวังไปประมาณนี้นะคะ มันมีลักษณะของการแบบพลังงานในความพยายามในความสัมพันธ์กันมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่า เหมือนช่วงนี้นะคะมันมีการเบรกหรือว่ามันมีการ ชะลอกับเรื่องราวบางอย่าง มีคนที่แบบได้ใช้เวลาในการปรับฟื้นฟูสภาพจิตใจ พักกายพักใจอะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานเหมือนมีจุดเชื่อมต่อกันด้วยพลังงานของเพื่อนเนาะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เพื่อนแนะนำนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น แนวทางของการที่มี connection เชื่อมต่อกันจากกลุ่มเพื่อน รวมถึง อาจจะได้พบได้เจอกันนะคะ ผ่านงานเลี้ยงสังสรรค์ งานสังคมอะไรต่างๆ ก็เป็นได้นะสำหรับบางคนนะคะ มองว่ามี passion ในการที่จะเดินหน้าเนาะในความสัมพันธ์ หรือว่ามี passion ในการใช้ชีวิตอะคือคนคนนี้ความรู้สึกเขามองว่า ในความสัมพันธ์นี้ตัวเขาก็รู้สึกได้ถึง passion พลังงานอยาก keep connection กับคุณไว้นั่นแหละ มันเหมือนมีพลังงานอะไรที่ต้องเคลียร์กันน่ะ เราขอดูหน่อยนะคะ มีประเด็นอะไรที่ต้องเคลียร์เหรอคะ มีประเด็นอะไร มีความคิดมาก วิตกกังวลเนาะ มีความเครียด อะฮะ มีโลกส่วนตัวมันเหมือนกับว่ามีมุม มี สิ่งที่ตัวคุณตัวเขาต่างโฟกัสที่ตัวของตัวเองอะค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการวางแผนเหมือนว่าน่าจะมีการเคลียร์กับประเด็นอะไรต่างๆเนาะ มันมีความลังเล มีความสับสนในความรู้สึก ขึ้นมาในเวลานี้นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน2ดาบนะคะ เหมือนว่าเขาลังเล เขาสับสน แล้วก็ คิดมากคิดฟุ้งนะคะ มีความคิดเยอะนะคะในช่วงเวลานี้น่าจะมีการวางแผนในการเดินทางนะคะ คือเหมือนกับคนคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่มีโลกส่วนตัวหรือว่ามีสิ่งที่โฟกัสอะ ในแบบของตัวเอง แล้วก็มันมองว่า เรื่องที่อาจจะต้องเคลียร์กันในเรื่องของการจัดสรรเวลาก็ได้ การแบบมีช่วงเวลามี timing ดีๆอะที่จำเป็นจะต้องมีการวางแผนเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ย พลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะ มันขอดูหน่อยว่าความรู้สึกที่เขามีต่อชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรอีกคะ ไพ่ขึ้น The High Priestess นะคะ มีไพ่5ไม้เท้า 8ไม้เท้านะคะ มีไพ่พลังงาน 5ดาบ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะ มันมองว่าเขาคิดว่าคุณมีความมั่นใจนะคะ เขาคิดว่าชาวธาตุไฟเนี่ยมั่นใจ แล้วก็ตอนนี้เขาก็เดาใจคุณไม่ถูกเลยว่าตัวคุณคิดยังไงนะคะ เหมือนกับเดาใจไม่ถูก เดาทางได้ยาก หรือบางทีอารมณ์คุณน่ะมันเหมือนมีความขึ้นๆลงๆ การแสดงออกก็ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เป็นตัวของตัวเองด้วยนะ บางทีอะคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแบบขัดแย้ง conflict กันในเรื่องของมุมมองอะไรต่างๆนะคะ หรือการยึดมั่นถือมั่นกับอะไรบางอย่างที่มันมากไป ทีนี้เนี่ยมนมองว่าเขาอยากจะส่งข้อความ อยากที่จะสื่อสาร หาตัวคุณนะคะ ชาวธาตุไฟคืออยากที่จะมีการพูด มีการคุย หรือว่า ติดต่อคุณผ่านมาช่องทางใดช่องทางหนึ่งค่ะ ทิศทางพลังงานในตรงเนี้ยมนว่าอยู่ในจุดของการที่อยากเริ่มต้น อยากที่จะเรียนรู้หรือว่าอยากที่จะทำความเข้าใจกันมากกว่านี้ในประเด็นอะไรต่างๆ ที่ยังมองว่า ยังเป็นปัญหาอยู่อะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยในตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม เรามาดูกันซิความรู้สึกของเขาในช่วงเวลานี้เลยอะค่ะ เขาคิดถึงคุณอยู่ไหมคะชาวธาตุไฟ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Hermit นะ มนว่าเขา ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวนะ ขึ้นพลังงาน 3 เหรียญ The Magician นะคะ แล้วก็มี 10 เหรียญ มนว่าตัวเขาอะไม่ได้ถึงขนาดว่าฟุ้งเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะ แต่เป็นพลังงานของการที่รู้แล้วล่ะว่า มีเป้าหมายอะไรนะคะ เขาอยากพูดอยากคุยอยากปรึกษาหารือหรือประเด็นอะไรต่างๆ เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณนะมนว่าเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นการเติมเต็มใจฟูหรือมีความรู้สึกที่เป็นในรูปแบบของ การอยากจะพัฒนา เหมือนกับ ได้พื้นที่สบายใจ ได้พื้นที่ safe zone สามารถจะพูด สามารถจะคุยกับคุณได้หลากหลายเรื่องเลยนะคะ มนว่าพอถามถึงคุณเนี่ยมีไพ่ของพลังงานการ manifest นะคะ มนว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยในการตั้งแผนเกี่ยวกับในเรื่องราวของคนรักหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความที่แบบคุณสมบัติของอะไรตรงนั้นน่าจะใกล้เคียงกับตัวคุณอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับบางคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะแต่มนว่าเขาเองก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องของตัวเองค่อนข้างเยอะงานอดิเรกสิ่งที่สนใจนะคะ ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันคนคนนี้เนี่ย นะคะมนอยากถามหน่อยว่าเขาจะ take action อะไรไหมมาถึงชาวธาตุไฟอะ ถ้าความรู้สึกเขายังรู้สึกว่าคุณเป็นพื้นที่สบายใจเป็น safe zone ให้กับเขาอะ ให้ขึ้นพลังงานเด็กถือไม้เท้าค่ะ 9ไม้เท้าขึ้นมานะ 7ไม้เท้า ไม้เท้าหมดเลยเหรอ โอเค The Moon ขึ้นมา เพราะว่าเขาแอบคิดเยอะอยู่ค่ะ แอบคิดมากเหมือนกัน มีความรู้สึกว่าเขาเองอยากพยายามนะคะ มันว่าก่อนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเป็นในรูปแบบของการมองอะค่ะ การส่อง การประเมินดูความสัมพันธ์นี้ว่าถ้าเขาเข้ามาแล้วเนี่ย เขาควรที่จะต้องมีการ take action หรือทำอะไรในรูปแบบไหนยังไงบ้างนะคะ เป็นพลังงานของโอกาสทางความรักที่ สัมผัสได้ว่าน่าจะเป็นพลังงานในรูปแบบของ ประเมินสถานการณ์ก่อน เรามีประสบการณ์ มีเรื่องราวต่างๆที่มีมาในช่วงเวลานี้เราสามารถที่จะ ทำนะคะ หรือสามารถที่จะเข้ามาทำอะไรได้บ้างกับความสัมพันธ์นี้เพื่อให้มี passion นะคะ หรือมีมุมมองในการที่จะไปต่อด้วยกันได้นะคะ ประมาณนี้ ทีนี้พลังงานจะเป็นอย่างไรอีก พลังงานเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรอีกมาดูซิ การ take action ของเขา ให้ขึ้นพลังงาน 9 เหรียญนะคะ มีราชินีถือดาบนะคะ มีพลังงาน 10 ถ้วยแล้วก็ 6 ไม้เท้าขึ้นมานะคะ โอกาสในช่วงเวลานี้มนว่าอยู่ในจุดของ passion มุมมอง ความคิดความรู้สึกนะคะ มีพลังงานการเติมเต็มความสุขนะคะ การที่มีการตัดสินใจหรือทำอะไรให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ ทิศทางโอกาสพลังงานในตอนนี้มันเหมือนกับจุดที่ มีการได้แบบ treat ตัวเองอะแล้วตัดสินใจกับสิ่งที่เป็นความสุขของตัวเองจริงๆนะคะมนว่าการที่เขาจะเข้ามาหรือทำอะไรเนี่ยเขาต้องตัดสินใจมาอย่างดีแล้วนะแล้วคนคนนี้เขาจะเข้ามาเติมเต็มอะค่ะให้ตัวคุณรู้สึกได้ถึงพลังงานความสุขพลังงานความผูกพันการเป็นครอบครัวหรือเป็นอะไรที่เป็นพลังงานความรักที่สื่อตรงออกมามี passion ในการที่อยากจะไปต่อนะคะคือมนว่าเขาเริ่มต้นจากการรักตัวเองอะแล้วมัน มีการสื่อสาร จนเกิดการ take action แบบนี้ได้เนี่ยมนว่าเขาตัดสินใจมาอย่างดีแล้วว่าคุณเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ขาดได้ ถ้าสำหรับบางคนที่เขามี passion พลังงานอยากไปต่อแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราทิศทาง outcome ที่จะเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่มีการ take action อะไรมานะคะ จะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้น4เหรียญดูคิดเยอะนะ ดูคุณพยายามคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ พลังงานมีทั้ง 10 ถ้วย 3 ดาบ และพลังงาน Judgment นะคะมนว่าหลายๆคนมีการตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นพลังงานของการที่มีการฟื้นฟู สิ่งเก่าๆขึ้นมาเนาะ พลังงาน Judgment แล้วก็อะไรที่เป็นปัญหาอะไรที่รู้สึกว่า ต้องได้รับการเยียวยา การปลดล็อก การให้อภัยหรือการ healing มนว่าจะเกิดขึ้นนะคะ คือมีการเปิดโอกาส มี passion แล้วก็เป็นทิศทางของความสุขที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นพลังงานดีๆนะ มนต้องบอกแบบนี้ มีทั้งเศร้า มีทั้งสุข มีทุกข์มีสุขประมาณเนี้ย เราก็รู้สึกว่าภาพรวมบรรยากาศก็ได้เคลียร์ อะไรหลายอย่าง กับตัวคุณเองได้ healing แล้วก็ได้ฟื้นฟูพลังงานบางอย่างนะคะ ภาพรวมก็รู้สึกว่าคุณก็คิดเยอะเหมือนกัน เหมือนพยายามคิดว่าเราจะตัดสินใจ ใน way ไหนดีอะค่ะ คุณก็เปิดโอกาสแหละ แต่มนว่าคุณอาจจะใช้เวลาในการเยียวยาหัวจิตหัวใจตัวเราเองด้วยนะคะ หรือสำหรับการ ending กับปัญหา เราขอดูกันหน่อยว่าไพ่เขาอยากบอกหรือว่าแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟบ้างคะ ไพ่ขึ้นอัศวินถือดาบนะคะ ราชินีถือไม้เท้า มีไพ่ The Strength นะคะ พลังงาน 8 ถ้วยขึ้นมาเนาะ มีอะไรจ๊ะ King of Swords นะคะ การตัดสินใจเนี่ยของคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ย มนว่าอาจจะต้อง อาศัยความชัดเจนในเรื่องราวของเป้าหมายในชีวิตของคุณนั่นแหละ นะคะ อีโก้พลังงานหรือว่าสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นอาจจะต้องปรับให้มันอยู่ในจุดในโซนพลังงานที่พอดีกับตัวเราอะค่ะ บางสถานการณ์คุณไม่จำเป็นจะต้องฝืนหรือว่าไม่จำเป็นจะต้องกดดันตัวเองนะ มนว่าคุณเลือกที่จะเดิน ออกจากสถานการณ์ได้นะคะ บางสถานการณ์ถ้ามันอึดอัดนะ เรามองว่าตัวคุณน่ะ การตัดสินใจเป็นประเด็นสำคัญชัดเจน แล้วก็ ถ้ารู้สึกว่าอยากไปต่อหรือว่าอยากลุยกับความสัมพันธ์ ที่มันมีเงื่อนไขมีอุปสรรค มนว่าก็ไปได้ control ได้ แต่คุณอาจจะมีความเหนื่อย แล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะ ทีนี้แล้วคุณจะตัดสินใจยังไงดีล่ะ คุณควรจะตัดสินใจยังไงคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 5 ดาบ 8 ไม้เท้า 1 ถ้วย 8 เหรียญ และ 4 ดาบ เขาบอกว่าไม่ต้องรีบ ไพ่บอกไม่ต้องรีบนะคะ ก็ปรับพลังงาน สมมุติถ้าเราเจอกับสถานการณ์ที่เป็นปัญหา แล้วมันว่าคุณปรับพลังงานได้เรื่อยๆเลย เหมือนกับว่า ก็เดี๋ยวขอหยุดนิ่ง ขอคิดก่อนนะคะ แล้วไปในเวไหน ถ้าเห็นทางออกก็ไปต่อ ถ้าไม่เห็นทางออก มันว่าคุณก็เลือกได้นะคะ คือมันจะมีโอกาสหรือมีช้อยที่เข้ามาแล้วก็รู้สึกได้ว่าเป็นพลังงานที่ตรงใจคุณอยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่าพลังงานต่อจากนี้เนี่ยมันจะมีทั้งเงื่อนไข หรือว่ามีอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณ อยู่ในภาวะที่ต้องฮีลจิตฮีลใจอะประมาณนี้ค่ะ แต่เร็วๆนี้เนี่ยคุณก็จะได้รับการสื่อสารมาแหละ มนว่าคุณก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เลือกโอกาสที่เข้ามาแล้วนะคะ โฟกัสกับสิ่งที่เป็น สิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีมังกร แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ ช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ เหมือนกับ มนว่านะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาหรือว่า มันมีพลังงานอะไรให้คุณได้ปรับพลังงานเยอะเลยนะคะ ชาวธาตุไฟอาจจะต้องปรับคิดเป็นสเต็ปอะค่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขาเข้ามาในความสัมพันธ์หรือมา take action อะไรจริง มนว่าคุณอาจจะใช้เวลาได้นะในการค่อยๆที่จะดูพฤติกรรมของเขาไปนะคะ แล้วก็ มนว่าคุณมีโอกาสมีทางเลือกที่เข้ามา ฉะนั้นก็ลองค่อยๆพิจารณาไปเนาะ ฟื้นฟูปรับพลังงานของตัวเราให้มันอยู่ในจุดที่ มันสมดุลและโอเคอ่ะ มันถึงจะสามารถที่จะไปต่อในสเต็ปถัดไปได้นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานอย่างไร อันนี้มนจะให้เป็นตัว Oracle Card นะคะ Clover จ้ะ Raindrops จ้ะ Universe จ้ะ คือบางทีอ่ะเราก็คิดมากเนาะ ต้องบอกแบบนี้พลังงานของ ชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้มนว่าคุณคิดเยอะนะคะ อย่างที่เห็นพลังงานสี่เหรียญพลังงานอะไรหลายอย่างขึ้นมา ในเวลานี้นะคะ บอกเลยว่าแบบอยากให้มีพลังงานบวกดีกว่า บางอย่างที่มันจำเป็นจะต้องปล่อยไปก็ต้องปล่อยไปบ้าง หรือบางจุดที่แบบ มันควรที่จะต้อง คือคุณต้องใจดีทั้งกับตัวเองแต่นอกจากคุณใจดีกับคนอื่นแล้วคุณก็ใจดีกับตัวเองด้วยแล้วกัน หรือว่าถ้าในตอนนี้รู้สึกว่าปลดปล่อยพลังงานอะไรได้ยาก อยากให้ลองไปปรับฟื้นฟูสภาพจิตใจดูก่อน คือปัญหาบางทีอะ มันไม่ได้ใหญ่อย่างที่เราคิดนะคะ แล้วก็อย่าไปแบบว่าเฮ้ยคือแบบ การที่เราผิดพลาดครั้งหนึ่งหรือว่าการที่เราผิดพลาดมาก่อนหน้านี้เราจะผิดพลาดไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือนอกจากให้โอกาสคนอื่นก็ให้โอกาสตัวเราเองด้วยแล้วก็ ปลดปล่อยพลังงานให้มันมีความเป็นอิสระในการคิดในการตัดสินใจมากขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้นะชาวธาตุไฟ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่านะคะตัวคุณเนี่ยไพ่เขาอยากที่จะสื่อสาร นะคะ healing message ยังไงบ้างนะมาดูกันนะคะ ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรถึงคุณบ้าง healing message นะคะ creation นะคะ love นะคะ journey นะคะ โอเคมันว่าคุณน่ะกดดันตัวเองมากเหมือนกันนะคะกับ outcome หรือว่า ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะในเวลานี้นะคะแบบว่ามันว่าปลดปล่อยอะไรออกมาบ้างการเป็นตัวเองการแสดงออกนะคะการความคิดการกระทำอะไรที่คุณคิดหรือว่าถ้าคุณรู้สึกรักใครชอบใครนะ ความ การที่เราเก็บอะไรไว้มากอะมันก็ไม่ดีทำให้มันอยู่ในจุดที่มันโอเคสมดุลลงตัวแสดงออกในจุดที่มันพอดีสำหรับตัวคุณแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คุณ enjoy กับ เส้นทางเนี้ยค่ะ enjoy กับเส้นทางในระหว่างทางที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้เนาะไม่ใช่ว่าเรารอถึงเส้นชัยแบบมีความรักที่เรามีความสุขแบบโอ๊ยแบบลงเอยแต่งงานหมั้นหมายแล้วเราค่อย happy อะไม่ใช่มันต้อง enjoy ทุก moment ไปเลยตั้งแต่ตรงเนี้ยค่ะ ก็ฉะนั้นเราก็จะได้คัดเลือกเนาะ moment ไหนที่ใช่ moment ไหนที่แบบทำให้คุณรู้สึกโอเคจริงๆอะ ประมาณนี้ ทีนี้เนาะก็เดี๋ยวเรา กลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะมันก็แบบว่าอยากขออวยพรให้ทุกคนได้พบเจอกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้อยากให้คลิปนี้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานบวกนะคะแล้วก็ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเก็บไปคิดมากเป็นดวงภาพรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ